เจ้าเคยสบตาเขาบ่ เสียงหนึ่งกระซิบข้างหูข้าพเจ้าขณะยืนอยู่ริมแม่น้ำโขงตอนตีสาม อากาศนิ่งจนเหมือนหายใจไม่ได้แต่น้ำในแม่น้ำกลับไหลวนยิ่งกว่าคืนพายุ และก่อนที่ข้าจะลืมตาเสียงหนึ่งกระซิบอีกครั้ง บ่มีผู้ใดหนีจากสายตาเขาได้ผู้อยู่ใต้บาดาล แม่น้ำโขงหรือแม่น้ำต้องคำสาป ที่ชาวลาวบางคนกลัวไม่ใช่แค่พญานาคแต่กลัวแรงอาฆาตของพญานาคบางตน ผู้ที่ถูกทรยศถูกลบหลู่และถูกลืม เขากลายเป็นนาคดำพญานาคที่ไม่ยอมรับศีลไม่ยอมไปนิพพาน และหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ลำน้ำโขงที่ลึกที่สุด แม่น้ำโขงที่ลาวมีบางช่วงลึกกว่าตึกสิบชั้น และไม่มีใครกล้าลงไปใต้น้ำนั้นแม้แต่นักประดาน้ำ คนหาปลาเคยเล่าว่า กลางคืนหนึ่งขณะทอดแหมือเขาสัมผัสบางอย่างคล้ายเกล็ดขนาดใหญ่เท่าใบไม้ตอง และในวินาทีนั้นแหทั้งผืนถูกกระชากลงไปใต้แม่น้ำเขาหนีรอดมาได้แต่เสียงในหัวเขาไม่เคยเงียบอีกเลย คำสาปคนที่ลบหลู่พญานาค หลายปีที่ผ่านมามีกรณีแปลกๆเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว บางคนหัวเราะเยาะพิธีบูชาพญานาคริมโขง ไม่กี่วันถัดมา ฝันว่าถูกงูใหญ่รัดคอทุกคืน เห็นเงาเลื้อยยาวในห้องนอนทั้งที่อยู่ชั้นห้าของโรงแรม และคนหนึ่งถึงกับตื่นมาเจอรอยเกล็ดบนผ้าห่มเปียกชื้นและมีกลิ่นโคลน หมอผีลาวโบราณกล่าวว่า เขาไม่ได้จะฆ่าเจ้า เขาแค่อยากให้เจ้ารู้ ว่าเขาอยู่ใกล้ ใกล้กว่าที่เจ้าคิด สะพานข้ามโขงประตูเชื่อมโลกคนกับโลกพญานาค หลายคนเล่าว่าเคยขับรถตอนตีสองแล้วเห็น รถอีกคันวิ่งสวนมาทางผิดเลน แต่เมื่อมองกระจกหลังรถคันนั้นไม่มีรอยไม่มีล้อไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ และเมื่อกลับไปดูวงจรกล้องกล้องจับภาพไม่ได้ หมอทรงองค์หนึ่งจากเมืองนครพนมกล่าวว่า บางคืนสะพานไม่ใช่แค่ทางข้ามแต่คือสะพานระหว่างมิติที่พญานาคบางตนขึ้นมาดูมนุษย์และเลือกคนที่เขาอยากเตือนหรือเอาไป คืนวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดคืนที่บางคนหายไป มีตำนานเงียบๆจากหมู่บ้านริมโขงเล็กๆว่า ทุกปีจะมีเด็กหนุ่มหรือหญิงสาวหายตัวไปหนึ่งคนในคืนออกพรรษา พ่อเฒ่าชาวบ้านเชื่อว่า เขาถูกพญานาคเลือกให้ไปเป็นผู้ถือขันน้ำทองคำใต้เมืองบาดาลเพื่อใช้กรรมแต่ชาติปางก่อน ผู้ที่เคยกลับมาจะไม่พูดอะไรเลย แค่นั่งเงียบนั่งนิ่งและไม่กล้ามองแม่น้ำอีกเลยตลอดชีวิต แม่น้ำโขงไม่ได้มีแค่ปลา ไม่ได้มีแค่ความงามของธรรมชาติ แต่มีบางอย่างที่เฝ้ามองเราอยู่จากใต้น้ำลึกทุกลมหายใจ เขาอาจกำลังฟังพอดแคสต์นี้พร้อมกับเจ้า แค่เจ้ามองไม่เห็นเขา แต่เขาเห็นเจ้า เสมอ